ฮัลโหลก็สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างบ้านของเจ้า Rascal กันค่ะ แล้วก็มาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์กันต่อนะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปสร้างบ้านกันเลยดีกว่าจ้า
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนะ
ก้าเจ้า Rascal เนี่ยเขาชอบให้เราเล่นซ่อนหากับเขาใช่ไหมถ้าเราเจอตัวเขาแบบตัวลางๆแบบนี้แล้วก็แต่ว่าแค่คลิกขวาที่ตัวเขาเนาะ แต่ว่าเขาชอบเล่นซ่อนหาหลายๆรอบอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะชอบเจอในเหมืองหรือในถ้ำอะนะ
แต่นั่นไงเจอแล้วอยู่ในน้ำ
ให้น้องแอบมาอยู่ในน้ำอะ
แอบไม่มิดหรอกนะ
จับได้แล้วตาย
จะเอ๋ได้แล้ว
พอเราจับน้องได้สามครั้งเนี่ยน้องก็จะให้ของกับเราเนาะ ดูดิน้องพกกระเป๋ามาด้วยเห็นเปล่า
เอานี่วิ่งหนีไม่ทันใช่ไหมเนี่ยได้ข่าว
น้องจะย้ายบ้านปะเนี่ย เฮ้ย อย่างเช่นให้เหล็กหรือว่า pickaxe นะคะ เมื่อกี้มันมีแอนิเมชันด้วยนะ เห็นปะเมื่อกี้น้องมีแอนิเมชันเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าด้วยแหละ น้องหยิบของให้เราด้วยนะ
น่ารักเวอร์
เอาละค่ะ เดี๋ยวไปลองสร้างบ้านในรูปทรงของ Rascal กันดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเลือกเป็นบล็อก clay แล้วกันเนาะทำเป็นในส่วนของเท้าของน้องนะคะ มีความรู้สึกว่าผิวของน้องเนี่ยมันจะออกโทนสีเทาๆอะเนาะ แต่ว่าที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นพวก clay block หรือว่าพวกสีเทานะคะ อันนี้เราต้องวางสองข้างเลยนะคะ ก็จะเป็นเท้าข้างซ้ายกับเท้าข้างขวาเนาะ
อันนี้น่าเหมือนแล้ว
เราลองวางโครงสร้างคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ
คืออยู่คืออยู่
เอ่อเท้าน้องก็จะแบบตรงๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของ skin ของน้องเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นสีออกโทนสีเขียวๆนะคะ สีคล้ายๆกับสีป่าวาร์ปอะเนาะ หรือว่าสีคล้ายๆกับ prismarine นะเนาะ อันนี้เราก็วาดโครงสร้างที่เป็นคล้ายๆกับเท้าแล้วก็ขาของน้องขึ้นมานะคะ เราเลือกเป็นบล็อกไม้สีวาร์ปดีกว่าเนาะ
นี่ใส่กางเกงด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเขาโป๊นะ
แล้วพอเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในธีมของสีชมพูกันเนาะ แล้วสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะตกแต่งในวันนี้นะ มันก็จะออกโทนสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่เนาะเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันซิว่าระหว่างสีเขียวกับสีชมพูเนี่ย มันจะตัดกันเข้าสักขนาดไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำตัวของน้องนะคะ เมื่อกี้เราก็สร้างเท้ากับขาไปแล้วใช่ไหมทีนี้ก็จะเป็นลำตัวของน้องอะเนาะ
ขึ้นมาเป็นเอวแล้ว
ในส่วนของลำตัวแล้วก็เอวของน้องนะคะ เราจะใช้เป็นที่อยู่ของเราอะเนาะที่อยู่เราก็จะมีสักประมาณสองที่แล้วกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าของน้องนะคะ กับเป็นในส่วนของลำตัวของน้องอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนลำตัวของน้องทั้งหมดเลยค่ะ มันก็จะมีความสูงขึ้นมานิดนึง สูงกว่าในส่วนขานิดนึงนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวของน้องเนี่ยมันจะป้อมๆนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าน้องจะต้องแบกกระเป๋าเป็นเดอะแบกไปหลายๆที่นะคะ
ท่าทางของจะหนักเนี่ยน่าสงสารจุงเบย
เหมือนกับเขาเป็นกระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่า แต่ว่าเขาสะพายอยู่ข้างหลังอะนะ
แต่มันไม่เบาเหมือนโดเรมอนละดิ
<laughs> ต้องเบาดิโหย ดูดิน้องเสกของออกมาได้ด้วยนะ เขาว่ากันว่าน้องอะชอบให้ pickaxe enchant นะนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแค่ pickaxe เหล็กอะเนาะ เอาละค่ะในส่วนลำตัวของน้องก็เสร็จแล้วเนาะเออมันก็จะแบบว่ายาวๆเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะแต่ดูไกลๆก็โอเคอยู่นะ
แบนจุง
แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนหัวของน้องกันดีกว่าเนาะ หัวของน้องก็จะเป็นออกโทนสีผิวสีเทาๆแบบนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าน้องจะหลังค่อมนิดๆเนาะ เราก็จะทำเป็นในส่วนของหัวเนี่ยเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะคะ
น่าสงสารจุงเบยท่านจะแบกของมาหนักนะเนี่ยดูดิหลังโก่งเลย
อ๋อ ก็ดูน้องแบก pickaxe ด้วยดิ pickaxe เหล็กเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะขอน้องเลยพี่คิน
ช่วยเขาแบกหน่อยได้ปะ
<laughs> เราไม่ช่วยน้องแบกหรอก เราจะจับน้องมาอยู่ในบ้านเลยดีไหม
ไม่เห็นยากเลยก็ให้ของเราไปให้หมดจะได้ไม่ต้องแบกไง
เอ้ย เดี๋ยวก่อนน้องบอกว่าต้องเล่นซ่อนหากันก่อนน้องถึงจะให้ของ โอเค ส่วนหัวก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเหลือใส่ลูกตากับปากอะเนาะ
พี่เคนว่าเดี๋ยวเราอยู่ที่หัวด้วยดีกว่า หัวออกจะใหญ่
ใช่อยู่ที่หัวก็จะดีเหมือนกันเนาะ ที่หัวกับลำตัวนะ อันนี้เราเจาะทำเป็นลูกตาน้องนะคะ ลูกตาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แต่ว่าจะใช้เป็นในตาสีขาวกับโทนออกสีฟ้านะคะ กับสีฟ้าน้ำทะเลเนาะ มาทำเป็นในตาแล้วก็ลูกตาขาวของน้องนะคะ เอ้ยแบบนี้ดูหน้าตาน่ารักขึ้นนะ แล้วปากเนี่ย เออไม่เอาสีแดงดีกว่าเนาะ เอาเป็นสีชมพูดีกว่านะ
อุ้ยเหมือนน้องยิ้มอยู่เลย
เอาปากยิ้มยิ้มแบบกว้างๆนิดนึงนะ แต่ว่าต้นฉบับของเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะยิ้มแบบยิ้มเล็กหรือว่ายิ้มใหญ่นะ อันนี้มีผมหน้ามานิดนึงดีกว่าเนาะ <laughs> ผมของนางก็จะเป็นกระปอยกระปอยมาข้างหน้านะ
พี่เคนว่ามันเป็นผ้าคลุมหัวไม่ใช่เหรอ
จริงๆมันก็แบบมีหลาย layer นะ เพราะว่ามันเหมือนวิกผมนะพี่เคน มันคือผ้าคลุมใช่ปะ
คนอะไรมีผมไปถึงหลังมันคือเสื้อกับผ้าคลุมหัว
ทำไมผ้าคลุมมันขาดลุ่งลิ่งอย่างเงี้ย โอเค อันนี้เราก็ทำผ้าคลุมของน้องเสร็จแล้วนะคะอ๋อฮะดูดิ
โอ้ว้าว เขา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 แล้วเริ่มเหมือนละ
ออกโทนสีเขียวๆอะเนาะ เขียวแบบพิสมารีนอะนะ
แต่มันยังลุ่งลิ่งไม่พอนะอ้าวเอาลุ่งลิ่งหน่อยดิ
อ๋อ เราต้องสลับลายด้วยเนาะ ให้มี layer นะ layer แบบว่าสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มอะเนาะ
อันนี้คือผ้าปะใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เหมือนสีเขียวน้ำทะเลเลยนะ โอเคเราก็จะสับหว่างนะคะ ให้มันมีลายนิดนึงเนาะ จะได้มีหลายสีหลายๆแบบนะคะ แต่ว่านี้มันน่าจะใช่โทนใกล้เคียงแล้วแหละ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีพวกสีฟ้าหรือว่าสีเขียวของพิสมารีนนะคะ สีเขียวของพิสมารีนมันก็เหมือนเหมือนกันนะ
คนออกแบบพักเก่งนะดูสิทำยังไงก็น่ารัก
ดูดิ มันน่ารักมากเลยนะ มีความรู้สึกมันแปลกใหม่ดีเนาะ หลังมันค่อมแต่มันก็น่ารักนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเจาะบริเวณตรงนี้นะคะทำลวดลายเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าลายของมันเนี่ยเราอยากแบบว่าให้มันมีลายเขียวอ่อนกับเขียวเข้มอะนะ
จะได้เหมือนกันทั้งตัวไง
เพราะว่าจริงๆของจริงเขาเรามีหลาย layer มากเลยนะสีอะแต่ว่าเรามีสีอยู่แค่นี้เนาะถ้าแบบว่าอยากได้หลายสีเนี่ยมันต้องใส่พวก color block ลงไปอะเนาะซึ่งแบบ mod เราเนี่ยหาไม่เจอนะสำหรับเวอร์ชั่นสูงๆนะคะมันก็ไม่ได้มีอัปเดตอะสำหรับพวก Forge หรือว่าพวก Minecraft ที่มีเวอร์ชั่นสูงๆอะนะมันก็จะยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆนะคะสำหรับพวกบล็อกที่มันเปลี่ยนสีได้หลายๆแบบอะเนาะอันนี้เราทำในส่วนแขนของเราเนาะแขนเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเหมือนกันเลยเอาล่ะเดี๋ยวลองวางแขนให้เสร็จสักหนึ่งข้างก่อนเนาะ โอเคนี่ก็น่าจะเป็นแขนของน้องแล้วล่ะแขนของน้องก็จะแบบว่าล่ำบึกนิดนึงนะเพราะว่าน้องต้องเป็นเดอะแบกใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมนะคะคลุมหน่อยแล้วกันเนาะ
สงสัยจะเล่นเวททุกวันนะดูดิกล้ามบึกเลยแขนใหญ่เท่าขาเลยดูดิ
โอ้ยก็เล่นขนของเนี่ยเข้าออกเหมืองเป็นประจำเนี่ย
แล้วช่วยเขาแบกกันดิอ้อมแล้วสงสารจุง
เฮ้ยน้องไม่ให้ใครช่วยแบกหรอกน้องอยากให้เล่นซ่อนหากับเล่นซ่อนแอบกับน้องมากกว่านะ
น้องกลัวระโดของนะ
ทำไมน้องถึงชอบให้เล่นซ่อนแอบอ่ะอืมหรือว่าปกติน้องเล่นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
อย่าว่าแต่น้องเลยพี่เคนก็ชอบเล่น
แต่ก็หาน้องยากเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะเราเดินเดินมาเรายังไม่เจอน้องเลยอ่ะเราต้องสปอนน้องออกมาด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นลวดลายผ้าคลุมเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดหน่อยดีกว่านะอยากให้สีเขียวเข้มอีกนิดหน่อยอะนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยตกแต่งเพิ่มเติมไปหน่อยเติมนิดเติมหน่อยก็น่าจะคล้ายๆอยู่นะอย่างน้อยก็คล้ายๆกับสีของผ้าคลุมมันเนาะนี่สีมันไม่สม่ำเสมอกันนะนะมีทั้งแบบว่าทั้งเข้มแล้วก็ทั้งอ่อนนะเนาะ
อุ๊ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอเคเปล่านี่เดี๋ยวต้องทำกระเป๋าให้น้องด้วยนะน้องต้องมีกระเป๋าด้วย
จริงนี่เราจะทำถึงกระเป๋าเลยเหรอ
เราต้องมีกระเป๋าเป้ไว้ข้างหลังให้น้องด้วยแหละ
โอ้โหว้าวตอนเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงอะเนี่ย
เพราะว่าลักษณะเด่นของน้องอ่ะน้องต้องมีกระเป๋าอยู่ข้างหลังด้วยนะนี่ไงเสร็จแล้วเป็นไงโอเคเปล่า
โอเคเลย
ก็คล้ายๆอยู่นะคล้ายๆกับเจ้า Rascal อยู่เนาะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราสร้างเป็นบ้านของเจ้าสนิฟเฟอร์ไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ก็จะสร้างของบ้านของเจ้า Rascal มั่งดูแหละอันนี้ก็จะเป็นลายผ้าคลุมอีกทีนะก็จะเป็นลายผ้าคลุมออกโทนสีน้ำตาลนะเนาะเราเลือกเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วก็ใส่สีออกสีครีมครีมนะคะสีเนื้ออ่อนๆนะเนาะมาวางทับอีกทีนึงค่ะให้เป็นลวดลายของผ้าคลุมอะเนาะ
คล้ายๆเป็นลายผ้าหนังเลยเนาะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นมันน่าจะเป็นผ้าหนังมากกว่านะเพราะว่าใน Minecraft อ่ะมันจะมีหนังสัตว์ด้วยใช่ไหมนี่ไงสองข้างเสร็จแล้วก็จะมีแบบไล่ layer เป็นสีอ่อนไปหาสีเข้มอะเนาะ
เหมือนพวกพ่อค้าไงเขาชอบเอาอันนี้มาวางไว้ที่หลังหลังอูฐไม่ใช่หลังคนนะ
<laughs> หลังอูฐเลยเหรอใช่ประมาณอย่างนั้นนั่นแหละพ่อค้าเขาชอบใช้หนังสัตว์ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มสร้างที่เป็นสายของกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าเนี่ยมันก็จะออกโทนสีน้ำตาลนะคะ คล้ายๆกับหนังสัตว์เหมือนกันนั่นแหละ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยงั้นน้องแบกไม่ได้เลยนะ
เหมือนกับเป็นหนังวัวเนาะ หนังวัวมันก็ออกโทนสีออกสีน้ำตาลนิดๆนะ เอาละ อันนี้เราทำเป็นสายคาดกระเป๋าเนาะ โอเค ต้องทำสองเส้นนะคะ เหมือนในต้นแบบเลยเนาะ ต้นแบบเขาก็มีสองเส้นใช่ไหม ต่อไปก็ทำกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าด้านหลังของน้องนะคะ ไว้สำหรับใส่ของอะเนาะ แต่เรากะว่าจะใส่เป็นพวกบล็อกเพชรทองพลอยนะคะ เอาไว้ข้างหลังของน้องด้วยเนาะ
โอ้โหหลอกลวงอ่ะ
เหมือนกับว่าน้องแบกสมบัติมาด้วยนะ
แบกเพชรทองพลอยมาให้น้ำลายโหแต่มาถึงให้เหล็กอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวกันดิ น้องบอกให้ไปขุดเอง ก็น้องให้ pickaxe เหล็กไปหาขุดไง แต่ว่า pickaxe เหล็ก enchant เนี่ย เออ เดี๋ยวมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่ม starter เล่นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเล่นมานานแล้วอ่ะ จะพวก enchant pickaxe เหล็กเนี่ยมันไม่สำคัญแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดน้องตอนเริ่มเกมแรกๆอ่ะน่าจะเล่นง่ายขึ้นหน่อยเนาะ
โอเค ตอนนี้ก็สร้างกระเป๋าของน้องจะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางแบบว่าเป็นสองห้องแล้วกันเนาะ ห้องมันก็จะไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าเฟอร์นิเจอร์จะวางพอหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นสายคาดกระเป๋านะคะ ต้องโยงมาถึงกระเป๋าข้างหลังด้วยเนาะ ตรงยังไม่เคน
โอเคเรียบร้อยอุ้ยเหมือนกระเป๋าจริงๆด้วย
ข้างซ้ายกับข้างขวาก็ตรงกันแล้วเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวดูดิ โอเค นี่ก็ปิดข้างบนนิดหน่อย ข้างบนเนี่ยปิดเป็นเพดานห้องแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยวางแบบว่าพวกบล็อกเพชรทองพลอยเนี่ยไว้ข้างบนกระเป๋าอีกทีนึงนะ เอาแล้วก็จะตกแต่งนะคะ กระเป๋าด้านบนเนี่ยด้วยบล็อกเพชรกันเนาะ ลองวางดูดิ เฮ้ยมันก็สวยดี มันตัดกับสีกระเป๋าดีนะ
ถ้าแบกเดียวกับถ้าตอนพี่เคนแบกหนังสือไปเรียนตอนประถมเลยอ่ะหนังสือเรียนเยอะแยะ
อ๋อแบกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวหลังมันไม่หักเหรอพี่เคน
ใช่ดิมันก็เยอะเกิน
โอ้แบกอะไรเยอะขนาดนั้น
หนังสือการ์ตูนไง
<laughs> สมัยเขาก็แบกเยอะเหมือนกันนะ แต่บางทีเขาก็ไว้ใต้โต๊ะนะ ไม่ได้เอากลับบ้านหรอก <laughs> อันไหนยังไม่ใช้ก็แบบว่าเอาไว้ที่โรงเรียนก่อน
หนังสือเรียนนะเก็บไว้ที่บ้านโรงเรียนนะเอาไปหนังสือการ์ตูน
โอ้ยเขาไม่เห็นเคยเอาไปเลย <laughs> นี่ไง ข้างหลังบรรจุด้วยบล็อกทองกับ diamond แล้วก็ netherite มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็มาตกแต่งในส่วนหัวของน้องต่อเนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะนูนๆขึ้นมานิดหน่อยนะคะ
โอ้โอเคแล้วเหมือนเดะเลย
ให้มันมี layer อยู่เนาะ นี่ไงหัวของน้องจะได้ดูสูงขึ้นมาหน่อย ตอนแรกหัวมันเตี้ยๆเนาะ แล้วก็ต่อเติมหัวของน้องขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ด้านข้างก็เท่ากันแล้วนะ
โอ้
แขนข้างซ้ายกับแขนข้างขวากับขาข้างซ้ายกับขาข้างขวาของน้องก็เท่ากันแล้วเนาะ
ว้าว
ด้านหลังโอเคนะล่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราทำบันไดทางขึ้นลงดีกว่าเนาะ ใส่เป็นประตูเหล็กดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้เข้ากับสีเนื้อของน้องอะเนาะ ใส่ปุ่มลงไปนิดหน่อย ข้างในกับข้างนอกอะนะ ซ้ายกับขวาด้วยละกัน แล้วก็ตกแต่งบันไดด้วย slime block แล้วกันนะคะ แต่ว่าเคยทำเป็นพวกลิฟต์น้ำแล้วใช่ไหม แล้วก็บันไดธรรมดาเราก็เคยมีแล้วแหละ ลองทำเป็น slime block แล้วกัน มันก็จะได้แบบว่ากระโดดดึงๆขึ้นได้นะ
เอาเฮ้ยจะถึงข้างบนไหมเนี่ย
ไอ้กระโดดก็ต้องดึงๆนิดนึง
ว่าจะถึงมันเป็นหัวตายกันนะ
แล้วก็เดี๋ยวเราใช้เป็นบล็อกแสงไฟของกบนะคะตกแต่งเพดานแล้วกันเนาะมันจะได้สว่างสว่างทั่วถึงนะเลือกเป็นออกโทนสีเขียวๆดีกว่านะคะจะได้เข้ากับโทนสีของบ้านเนาะเอาละห้องนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการวางแสงไฟของกบนะเนาะก็เดี๋ยวเจาะตรงนี้นิดนึงเนาะเออเราทำเป็นห้องทะลุไปอีกห้องนะคะแต่ว่าไม่มีกระจกดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวลองวางให้ครบก่อนดิ
โอ้
วางให้ครบทั้งสองห้องเลยเนาะ
ว้าว ดูกว้างเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เลย
เอาล่ะวางบล็อกไฟกบเสร็จแล้วล่ะมันก็จะสว่างแล้วนะมันก็พออยู่ได้อยู่แต่ถ้าเฟอร์นิเจอร์เยอะกว่านี้มันก็วางไม่ไหวนะ
งั้นฝั่งนี้เป็นห้องนอนดีป่ะฝั่งนู้นเป็นห้องครัว
ก็ดีนะ มันก็ดีเหมือนกันมันก็จะแบ่งโซนห้องไปเลยเนาะแล้วก็ข้างซ้ายกับข้างขวาเป็นห้องน้ำดีมาก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะตรงแขนมันไง
อ๋ออยู่ตรงแขนเนี่ยเหรอ
ตรงแขนก็เป็นห้องน้ำไปแล้วกัน
<laughs> มิดชิดดีนะไม่มีประตูปิดด้วย
เพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะพอสักเท่าไหร่เนาะไปไปมาห้องมันดูเล็กๆเลยนะแต่ว่าโชคดีเฟอร์นิเจอร์ของเราในวันนี้มันไม่ได้มีเยอะจนเกินไปเนาะหลักๆก็จะเน้นเป็นธีมสีชมพูนะอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วล่ะเป็นไงพี่เคนโอเคเปล่า
โอ้ว้าว
ห้องน้ำนี่มีสองห้องเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นได้เวลามาตกแต่งบ้านกันดีกว่า
<laughs> ติดโคมไฟนิดหน่อยเปิดได้นะเปิดได้นี่ไงเปิดแสงไฟแล้วเหมือนวุ้นเลยอ่ะเหมือนเยลลี่เลยอ่ะแบบว่าเหมือนโคมไฟของแมงกะพรุนเลยนะแล้วก็วางตู้ไปรษณีย์ไว้หน้าบ้านนิดหน่อยเนาะเอาล่ะไปตกแต่งในบ้านกันต่อดีกว่า
ไหนขึ้นไปดูดิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิดประตูไม่ได้ <laughs> โอเคขึ้นไปดูข้างบนดิโอเคยัง
โอ้โหโอเคนี่ยังใหญ่เลย
เฮ้ยมันก็สว่างแล้วนะแล้วก็ชั้นวางหนังสือวางไว้ตรงนี้แต่ว่าต้องขยับไปนิดนึงเพราะว่ามันกินพื้นที่ของประตูหน้าห้องน้ำอะเนาะ
โอ้โหชมพูชมพู
เฟอร์นิเจอร์นี่ก็สามารถขยับขยายได้นะโอเคน่าจะชิดพอแล้วล่ะแล้วก็โต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้เออขยับให้มันชิดๆกับตู้เก็บหนังสือนิดหน่อยเนาะแล้วก็จะต้องมีนี่เลยมันต้องวางบล็อกไว้ตรงนี้นิดนึงโอเคไว้ชั่วคราวนะแล้วก็วางคอมพิวเตอร์ลงไปอ๋อรุ่นไหนเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีอาหาร breakfast ด้วยนะเหมาะสำหรับวางไว้บนโต๊ะทำงานในตอนเช้าเลยล่ะวางเก้าอี้อีกนิดหน่อยนี่ไงออกโทนสีชมพูเปล่าเฮ้ยมันก็ชมพูดีนะ
ว้าวแต่ว่าคอมนี่มันสมัยพระเจ้าเหาหรือเปล่าเนี่ย
อะไรมี mod แค่นี้พี่เคน mod มันรองรับแค่นี้สำหรับเวอร์ชันเนี้ยนะ
ยังเปิดติดเหรอ
<laughs> ดูดิกล่องใส่ของเนี้ยเป็นแบบสีชมพูชมพูเลยอ่ะวางหนังสืออยู่บนกล่องนิดหน่อยเนาะนี่ไงได้หนังสือละแต่ว่าหนังสือมันก็หวานแหววไปนิดนึงเนาะแล้วก็วางนาฬิกาลงไปนิดหน่อย นี่นาฬิกาพี่เคนนาฬิกายังสีชมพูเลยดูดิ
โอ้โหอันเบลเลอร์เลย
เออมันก็สวยดีเนาะวางแค่เรือนเดียวก็พอนะ
ลืมใส่ฐานป่ะ
นี่วางถังขยะไว้ตรงนี้โอเคถังขยะไม่ใช่สีชมพูนะสีขาวต่อไปก็เริ่มตกแต่งห้องเลยเนาะเราจะไม่เปลี่ยนวอลเปเปอร์นะคะเพราะว่าไม่งั้นน่ะสีผิวข้างนอกมันก็จะเปลี่ยนนะเนาะอันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวของเรานะคะมีเตาอบด้วยนะ
อุ้ยน่ากิน
เฮ้ย เตาอบยังสีชมพูเลยดูดิ
มันของจริงเลยดูดิ
<laughs> แล้วก็เหมือนรสสตรอเบอรี่เลยนะมีความรู้สึกเหมือนว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่เลยนะอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานกับอ่างล้างมือเนาะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวตามด้วยตู้เย็นสีชมพูอ๋อพี่เคนดูตู้เย็นดิ
หวานแหวว
<laughs> ตู้เย็นนี่เหมือนช็อกโกแลต white เลยอะ
เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
<laughs> เหมือน white chocolate รสสตรอเบอรี่เลยอะแล้วก็ที่เหลือก็จะวางเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะเรียงหยักกันมาแบบนี้ค่ะอยากได้เป็นแบบว่ายาวๆเหมือนรูปตัวยูหรือว่ารูปเกือกม้าเนาะอันนี้เราวางตีโค้งเข้ามานิดหน่อยนะคะกันพื้นที่ของห้องครัวไว้แค่นี้แล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นชุดกาน้ำชาของเราเอ้ยน่ารักอ่ะเหมือนของเล่นตุ๊กตาเลยอ่ะนี่
โอ้ยนี่อะไรอ่ะ
ตาหลิว
อ๋อมีเตาหลิวด้วย
นี่ตาหลิวกับพวกแบบว่าช้อนส้อมมันสีชมพูด้วยนะ
ครบเลยอะนี่
นี่มีกระถางดอกไม้ด้วยออกโทนสีชมพูเช่นเดียวกันแล้วก็ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยพี่เคน
ฮะอะไรเหรอ
ตรงนี้มันต้องมีเฟอร์นิเจอร์ไงนี่ไงไมโครเวฟ
อ๋อ
เฮ้ยสีชมพู
เอาไปกินมาม่า
เฮ้ยไมโครเวฟสวยอ่ะแล้วก็คัพเค้กสีชมพูเอิม
อุ้ยนี่ก็น่ากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจานเรามันเป็นสีชมพูนี่นะ
โอ้โหฟ้าฟ้าแล้วก็ชมพูชมพู
<laughs> อันนี้เดี๋ยวทุบบล็อกทิ้งกันเนาะเพราะว่าเราวางของแล้วแหละแล้วก็ตรงนี้เอ่อต้องวางบล็อกกันไว้ก่อนนะจะได้วางของได้สะดวกอะเนาะ
โอ้โหพี่เคนบอกเลยนะอ้ำ พี่เคนไม่แบ่งให้อ้ำกินหรอกยึด
เฮ้ยใจคอจะกินหมดได้ไงดูเค้กดิ
โอ้ยก็น่ากินน่ะ
เค้กหลายสีเลยนะ
ว้าวขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
อืมถ้ากินได้กินอะไรพี่เคนอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะที่ไว้สำหรับเก็บวัตถุดิบในห้องครัวเนาะเราจะวางแขวนไว้ข้างบนแบบนี้นะโอเคเหมือนห้องครัวขึ้นไปทุกทีแล้วล่ะเสียดายเนาะพื้นน่ะมันเปลี่ยนสีไม่ได้อะถ้าเกิดเปลี่ยนได้มันก็จะดีนะแต่ว่ามันจะทำให้สีข้างนอกเพี้ยนนะเนาะอันนี้ก็จะเป็นกล่องคัพกับเตาเผานะคะไว้สำหรับอยาก survivor เนาะส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซฟาค่ะแต่ว่าจะเป็นโซฟาที่ไว้สำหรับนั่งกินข้าวแล้วเนาะก็จะเป็นโต๊ะกินอาหารของเรานะคะ
อ๋อหออ้ามพี่เคนว่านะถ้าเป็นบ้าน Survivor นี่ตายเนี่ยประตูเข้าบ้านแล้วเนี่ยขึ้นบันไดไม่ทันน่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็จะวางโต๊ะยาวๆลงไปเลยเนาะเพราะว่าเราจะวางอาหารลงไปเยอะๆเลยนะคะ
โอ้โหแขกกี่คนกันเนี่ยอ้าวโต๊ะยาวยาว
นี่เลยพิซซ่าแล้วก็ชุดกาน้ำชาของเราขาดไม่ได้เลยอันนี้ขอนำเสนอ
โอ้โหน่ากิน
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยสีสวยสวย
เหมือนของเล่นเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็เค้กช็อกโกแลต
โอ้ว้าวบราวนี่ก็น่ากิน
แล้วก็มีไก่ย่างด้วยหรือว่าไก่งวงอบอะเนาะ
อุ้ยน้ำลายหก เอามาใกล้ๆด้วยป่ะ
ยังไม่หมดนะมีน้ำค็อกเทลด้วยนะ
ยังมีอีกเหรอ
มีไอติมด้วย
โอ้โหอะไรอะน่ะไอติมยักษ์
นี่มันไอศครีมสตรอเบอรี่
โอ้สุดยอด
มีบะหมี่มาม่าด้วยนะ
อุ้ยอันนั้นของโปรด
ยำต้นเดือน
อาหารยำไปเดือนนะ
แล้วก็นี่เลยเค้กเค้กเรนโบว์
โอ้โห อันนี้กินบ่อยแล้วอ่ะ
นี่แล้วก็มีน้ำค็อกเทลด้วยนะ
ไหนไหนหูค็อกเทลวัวมาตรงนี้ไว้ตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขยับนิดนึง
เอามากินหน่อย
<laughs> ของพี่เคนมันชุดน้ำชาไม่ใช่หรอ แล้วก็ตรงเนี้ยวางเป็นพวกผักผลไม้ไว้ก็ดีนะ อันนี้วางเป็นพวกตะกร้าแอปเปิลนะเนาะ เผื่อแบบว่าอยากกินผลไม้กันนะนะ แล้วก็ตะกร้าผักสด เฮ้ยน่ารักก็ดูดี มีมันฝรั่งแครอทบีทรูทด้วยนะ
โอ้โห สวยเวอร์
แล้วก็โซนตรงนี้ก็เสร็จแล้วเนาะสำหรับห้องครัวแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำอะนะ เข้ายากนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดอะนะ เรามาเริ่มตกแต่งห้องน้ำมันกันดีกว่า นี่เลย bathtub เอ้ยเป็นน่ารักอะมันเป็นสีชมพู
โอ้ยอ่างอาบน้ำเป็ดน้องเป็ดด้วย
มันแช่น้ำไม่จริงๆนะ พี่แค่ลองมานั่งดิ
แช่ในแช่ในกำลังร้อนเลยอ่าสบายจัง
เอ้ยน่ารักอะดูดิ
อุ้ยน่ารักเวอร์
<laughs> มีกระจกนิดหน่อยเนาะ เอากระจกไว้ส่องละกัน แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้เลยที่แขวนผ้าขนหนู accessory ในห้องน้ำของมันต้องมี
โอ้โหอ c เซสซอรี่จัดเต็ม
มีหมดเลยนะผ้าขนหนูเนี่ย แล้วก็มีแบบว่าพวกแป้งสีฟันยาสีฟัน แล้วก็สบู่แล้วก็แชมพูเนาะเราวางให้บนเคาน์เตอร์แบบนี้นะ ก็แบบว่าโมเดลเนี่ยมันน่ารักมากๆเลยแหละ เอ้ยเห็นแล้วอยากใช้เลยอะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเหมือนกัน
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
แต่ว่าจะเพิ่มเป็นพวกอ่างล้างหน้าลงมาเนาะ แล้วก็จะต้องมีนี่เลยเคาน์เตอร์ที่ไว้สำหรับวางของ แต่เราเลือกวางกระถางดอกไม้เนาะ แล้วก็มีกระจกด้วยนะ ไว้สำหรับล้างหน้ายังไงล่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวกับ accessory ที่ไว้สำหรับล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำเนี้ยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยโถส้วมหรือว่าชักโครกของเรานั่นเอง
ว้าโอ้ยอ้ามอย่าเพิ่งข้ามแล้วโอ้โหกลิ่นมันทะลุออกมาแล้ว
มันจะทะลุได้ไงพี่เคนยังไม่ได้นั่งเลยเนี่ยเพิ่งจะนั่งเมื่อกี้นี่เองเนี่ย
สสสยองจุงเบย
<laughs> ชักโครกสีชมพูด้วยนะ เอ้ยปกติเขาใช้แต่สีขาวกันใช่ไหมเนี่ยมีสีชมพูเป็นไงล่ะ ให้อรรถรสในการเข้าห้องน้ำมากเลย แล้วก็ตรงนี้เราจะกั้นกระจกนิดนึงนะคะ เป็นห้องกระจกกั้นเอาไว้แบบนี้เนาะ โอเคแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ นี่ตุ๊กตากระต่ายน้อย แล้วก็มีกระจกแต่งตัวค่ะไอ้กระจกแต่งตัวก็จะยาวๆนิดนึงอะนะ
โอ้ยคุณตาย
มันจะได้ส่องได้ทั้งตัวเนาะ แล้วก็ตรงนี้ต้องมีตุ๊กตาหมีสีชมพูตัวใหญ่ๆเอ้ยตัวใหญ่น่ากอดนะ
โอ้โห ไฟนี้พี่เคนกำลังอยากได้เลยอย่างน่ารักอ่ะ
เป็นไซส์ที่แบบว่ากอดอุ่นมากเลยนะ นี่ถึงแม้น้องจะน่ารักแต่น้องก็กอดอุ่นนะ
แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยโคมไฟหัวเตียง
นี่เตียงนอนเอาเป็นเตียงเดี่ยวแล้วกันเนาะอ๋อของพี่เคนดูดิเตียงมันสีชมพูชมพูนี่แหละก็ตู้เสื้อผ้าสีชมพู
งั้นพี่เคนยึดนะเตียงเนี้ย <laughs> ไม่แบ่งให้อ้ามหรอก
ได้เลย เดี๋ยวเขาไปนอนที่อื่นพี่เคนนอนในนี้แหละ
ไปเลยไปเลย
<laughs> มีโคมไฟสีชมพูด้วยนะ นี่เข้ากับตู้เสื้อผ้าปะล่ะ
โอ้หวาเปิดได้ด้วย
โซนตรงเนี้ยไว้สำหรับนั่งดูทีวี ก็จะมีชั้นวางทีวีนะแล้วก็จะมีทีวีเออเดี๋ยวเดี๋ยวทีวีมันไม่กรอบฝาผนังอะนะ
อาจี
เอาวางไว้กับตู้กันละกันวางไว้บนตู้เนาะเอ้ยทีวียังเป็นสีชมพูเลยอะ
โอ้โหชมพูชมพูนั่นไงโซฟาก็ไม่รอด
แล้วก็โซฟายาวโซฟายาวไว้สำหรับนั่งดูทีวี
ชมพูเวอร์
ขยับนิดนึงโอเคละจะได้ไม่เบียดกันมากจนเกินไปอะนะเอ้ยวิเกนดูดิมันสีชมพูในฝันของเขาเลยนะ
น่ารักนะชมพูชมพู
เหมือนมีคิตตี้เลยอะ
โอ้โหนั่งก็สบายนะเนี่ย
ถ้ามีลายคิตตี้หน่อยก็โอเคเลยนะเพราะว่าคิตตี้เนี่ยมันออกโทนลายๆแบบว่าสีชมพูกับสีแดงใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราไปตกแต่งข้างบนกันต่อดีกว่าเนาะข้างบนเนี่ยจะทำเป็นสระว่ายน้ำดีมาก
มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอโอ้สุดยอด
แต่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดเล็กๆกันนะ
ขึ้นมาทางนี้อ่ะเนี่ย
ไว้สำหรับแช่น้ำเล่นแล้วก็ดูวิวเล่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีเถาวัลย์ปีนลงไปนะจะมีเถาวัลย์แบบปีนขึ้นปีนลงได้อะเนาะ
โอ้โหบ้านหลังนี้นี่ทางขึ้นทางลงนี่แปลกๆนะ <laughs> ตั้งแต่บันไดสลามแล้วเนี่ย
นี่ไงเถาวัลย์ของเขาเป็นไงพี่เคนมีเถาวัลย์มันก็จะดีอะนะ <laughs> เพราะว่าเบื่อลิฟต์น้ำแล้วอะ
มันจะสู้ชีวิตเกินไปหน่อยนะเนี่ย
เอาไม่ดีเหรอเถาวัลย์นี่ก็แบบว่าเขามีมาให้ก็ใช้งานเขาหน่อยเขามีมาให้ไต่อะนะแล้วก็ไต่เถาวัลย์ขึ้นไปแล้วกันโอเคละพี่เคนเดี๋ยวลองขึ้นไปดูดิเฟิร์บ
ไปด้วย
นี่ไงมาตกแต่งข้างบนดีกว่าอยู่บนหัวของน้อง <laughs> มันน่ารักดีเนาะ
โอ้โหวิวสวย
เออมันเข้ากับเถาวัลย์อยู่นะเนี่ยนี่มีร่มสีชมพูเอ้ยดูร่มมันดีเฮ้ยมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยใหญ่พอสำหรับกันแดดด้วยเนาะแล้วก็จะมีที่นอนไว้สำหรับนอนดูวิวริมชายหาดอะเนาะอันนี้เราก็วางสักสองตัวเนาะแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเขียนด้วยนะไว้สำหรับอยากวาดรูปอะเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงยางแต่ว่าอันนี้เล่นไม่ได้นะห่วงยางเนี่ยไว้ตั้งโชว์เฉยๆนะ
ๆโอ้ยอยากว่ายน้ำแล้ว
แต่ถ้ามีห่วงยางเป็ดนะนั่งได้จริงๆอะนะอันนี้เป็นโต๊ะเฮ้ยโต๊ะสีชมพู
คือมานั่งปิกนิกข้างบนเนาะ
ใช่เผื่อเวลานั่งดูวิวข้างบนไงต้องมีเก้าอี้ให้นิดหน่อยนะเก้าอี้สีชมพูแล้วกันเนาะไม่เอาเป็นโซฟานะเอาเป็นเก้าอี้ดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวหมุนให้มันเข้าที่เข้าทางนิดหน่อยนะเฮ้ยข้างบนนี้วางเป็นชุดกาน้ำชาดีปะนี่มันก็เข้ากับบรรยากาศดีนะพี่เคนว่าปะ
เหมือนเรามานั่งปิกนิกกันเลยอุ้ยสบายจุง
เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องวางแบบนี้พี่เคน
กินด้วยกินด้วย
<laughs> อย่าเพิ่งกินมันกินไม่ได้
อาจี
มันเป็นโมเดลตั้งโชว์ต่างหากเล่า
เอาฟันแทบหักอ่ะ
<laughs> แล้วก็โซนตรงนี้กะว่าจะเป็นบ่อน้ำดีมากเป็นสระน้ำเล็กๆอะไว้สำหรับแช่น้ำอะนะคล้ายๆกับสระว่ายน้ำของเด็กอนุบาลนะเนาะเออแล้วก็จะเจาะพื้นที่ตรงนี้ทำบันไดไปแล้วใช่ไหมบริเวณตรงนี้ต้องเจาะพื้นที่นะคะทำเป็นแบบว่าคล้ายๆกับบ่อน้ำเล็กๆกันเนาะไว้สำหรับมาแช่น้ำดูวิวเล่นนะคะโอเคทำเป็นน้ำนิ่งๆไว้ก่อนนะ
อุ้ยสระว่ายน้ำกลางแจ้ง
แล้วก็ใส่ เฮ้ยมันเป็นห่วงยางฟลามิงโก้
อ้าวเฮ้ย <laughs> น่ารักจุงเลยยาฮูไปได้ด้วย
ซึ่งมันสามารถนั่งแล้วก็ขี่ได้จริงๆอะนะ
อุ้ยฟินเวอร์ลองนั่งดิ
<laughs> ก็มันก็คือเรือนั่นแหละแต่ว่าเป็นมาใน skin ของนกฟลามิงโก้อะเนาะแล้วก็ตรงนี้มีผ้าเช็ดตัวนิดหน่อยอะนะกับครีมกันแดดด้วยเนาะเอาละวางทั้งสองฝั่งแล้วกันแล้วก็มีห่วงยางตกแต่งไว้นิดหน่อยพี่เคนห่วงยางนี่มันเหมือนโดนัทนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระถางดอกไม้นิดหน่อยนะเฮ้บนี่วางไว้สองข้างเลย
น่าดีน่ากินเนาะ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยโอเคเปล่า
โอเคเลยว้าวในสุดบ้านของเราใกล้จะเสร็จแล้ว
เอ้ยมันเยอะเกินไปเปล่ากระถางดอกไม้เนี่ย
เน้นแน่นไงเน้นแน่น
อ๋อแน่นๆเนาะเขาว่ามันเยอะเกินไปนะพี่คิดว่าเปล่าโอเคแล้วเนาะอ่างไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ทำอยู่บนหัวน้องก็แล้วกัน
โอ้โหสวยเวอร์ดูสิ
เน้นดูวิวนะ <laughs> แต่แล้วตอนนี้เราก็ตกแต่งบ้านของเราเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราแบบว่าไปเดินรีวิวดูบ้านอีกทีเนาะว่ามันน่าอยู่หรือเปล่านะ
ไหนเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าจะสวยแค่ไหนกันนะ
แล้วก็ดูบริเวณรอบๆกันนะรอบนอกนะคะก็จะเป็นทรงของเจ้า Rascal เนาะเราจะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไว้ข้างบนเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมาเริ่มจากทางเข้าบ้านกันเลยเนาะตกแต่งไปด้วยตู้ไปรษณีย์นะคะกับโคมไฟอีกสองดวงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้ามาในบ้านนะคะข้างล่างมันจะแคบนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเราวางเป็นบันไดบล็อกสลามลงไปแทนนะคะ
โอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเลย
นี่ดูห้องของเราสักกันสีชมพูชมพูทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้โหหวานหวานแบบสุดๆเลยอ่ะน่ากินจุง
มองไปทางไหนก็จะมีแต่สีชมพู
เหมือนกำลัง in love เลยนะมองไปทางไหนก็มีแต่ความรัก
<laughs> เหมือน Hello Kitty ปะล่ะ
ชมพูชมพู
<laughs> แต่ว่าไม่มีลายคิตตี้นะอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวของเราค่ะนี่เป็นลายหวานแหววสีชมพูแบบนี้
โอ้โหห้องครัวอย่างสวยอ่ะอุ๊ยน่าทำอาหารจุง
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารของเรา
กินด้วย
<laughs> เฮ้ยมันเพิ่มอรรถรสในการน่ากินมากขึ้นนะเนี่ยดูดิไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือว่าเป็นเก้าอี้หรือว่าจะเป็นของที่ประดับประดาไปบนโต๊ะอาหารของเรานะเนาะ
บอกเลยนะพี่เคนจองมาม่าของโปรดเลยนะนี่
โอเคเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่านะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่ไว้สำหรับทำงานของเรานะเนาะมันก็จะมีคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าๆอยู่ด้วยนะนะกับอาหาร breakfast ตอนเช้านี่จะเป็นห้องน้ำของเราเนาะห้องน้ำก็จะไม่ใหญ่มากเพราะว่า
ไอ้คนกำลังปอ
เราแบ่งห้องน้ำออกเป็นสองฝั่งอะนะ
อย่ามาเปิดคนกำลังปอออกไป
<laughs> เอ้ยยังไม่ใช่เวลามาเข้าห้องน้ำตอนนี้นะพี่คิน
คนอะไรเปิดประตูไม่เคาะเนี่ย
นี่ห้องนอนเฮ้ยมันเตียงเขาพี่คิน
เฮ้ยใครว่าของพี่เคนตั้งหากเล่าฮ่าสบายจุง
อ่ะเดี๋ยวจะวางเตียงคู่มันก็ใหญ่เกินไปอะนะ
มีตุ๊กตาคนหมีอยู่ข้างๆด้วยโอ้ยดีจุง
<laughs> นี่มันของผู้หญิงนะสีชมพูเนี่ยแล้วก็นี่เลยโซนดูทีวีของพวกเรา
เสียดายนะไม่มีเพย์ห้ามาเสียบเล่นด้วยเนี่ย
เอ้ยมันก็มีนะพี่เคนแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ mod มันเข้ามาไงมาดูข้างบนดีกว่านี่ไงข้างบนไว้สำหรับดูวิว
โอ้โหว้าว
จะดูดาวตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะ
ถ้าหาพี่เคนไม่เจอก็มาหาข้างบนนี้แล้วกันนะ
ถ้าร้อนๆก็มาแช่น้ำข้างบนได้เลยเนาะ
อย่างสวยอะบอกเลยเฟอร์นิเจอร์นี่
อ๋อบอกก็หวานแหวว <laughs> เอาเลยไปพายข้างล่างเปล่า
ยาฮูไปกันเลยว้าวตุ๊บปังตุ๊บปัง
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็สร้างบ้านของเจ้า Rascal ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเฟอร์นิเจอร์น่ารักๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออย่าเล่นเกม Minecraft ต่อไปนี้นะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
งั้นวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย